สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับผม Nuea Thanapat กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยข้อสอบสอวนคัดเลือกเข้าค่ายหนึ่งคณิตศาสตร์ปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น part ที่สิบสองแล้วนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ข้อ ยี่สิบเก้า เนี่ย เด็กชายพลทอดลูกเต๋าเที่ยงตรงลูกหนึ่งในเกมการแข่งขัน ซึ่งมีเงื่อนไขดังนี้ ถ้าลูกเต๋าขึ้นแต้มมากกว่าสองเขาจะชนะ ไม่เช่นนั้นเขาจะได้ทอดลูกเต๋าอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าขึ้นแต้มมากกว่าสามเขาจะชนะ ไม่เช่นนั้น เขาจะได้ทอดลูกเต๋าอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าขึ้นแต้มมากกว่าสี่เขาจะชนะ ถ้าไม่ได้ตามนี้ถือว่าแพ้ จงหาว่าเด็กชายพลมีความน่าจะเป็นที่จะชนะการแข่งขันนี้เป็นเท่าใดนะครับ อ่ะ อย่างแรกนะครับ ถ้าเกิดมันก็จะแบ่งเป็นสามกรณีครับ แล้วก็มาบวกกัน อย่างแรกนะครับ กรณีหนึ่ง ก็คือเขาชนะเลย อย่างแรกก็คือถ้าลูกเต๋าขึ้นแต้มมากกว่าสองเขาจะชนะ ก็คือขึ้นแต้มมากกว่าสองก็คือสาม สี่ ห้า หก ลูกเต๋ามีหกหน้าก็จะเป็นสี่ในหกครับ เหตุการณ์แรกก็คือเขาชนะเลย เหตุการณ์ที่สองเนี่ยก็คือตอนแรกเนี่ยเขาแพ้ แพ้ตอนแรกก็คือสองในหกนะครับ เพราะว่าตอนอันนี้เป็นสี่ในหกไปแล้ว ถ้าพูดให้เห็นง่ายๆก็คือชนะสี่ในหกแล้วก็แพ้สองในหกครับ แล้วก็เขาทอดลูกเต๋าอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าขึ้นแต้มมากกว่าสามเขาจะชนะ ขึ้นแต้มมากกว่าสามคืออะไรครับ สี่ ห้า หก ก็คือสี่ ห้า หกก็จะเป็นสามในหก อันนี้ก็คือจะเป็นแพ้ไปชนะ แต่ก็ยังนับถือว่าเป็นเขาชนะนะครับ ก็จะเป็นอย่างที่สองก็จะเป็นสองในสามคูณกับสามในหกนะครับ เอ้ยสองในหกคูณกับสามในหกนะครับ ตัดตัดก็จะได้เป็นหนึ่งกับสอง ตัดตัดก็จะได้เป็นหนึ่งกับสาม ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนหกครับ อย่างที่สามนะครับ ก็จะเป็นแพ้ แล้วก็แพ้อีก แต่ไปชนะรอบสุดท้ายก็ยังถือว่าไม่ได้แพ้นะครับ ก็ยังถือว่าชนะ ก็เป็นแพ้แล้วสองในหก แล้วก็แพ้อีก แพ้อีกก็คือสามในหกเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าชนะเนี่ยคือสามในหก และอีกสามในหกก็คือแพ้ ถูกต้องไหมครับ แล้วก็อีกอย่างอีกรอบสุดท้ายก็คือ เขาจะทอดลูกเต๋าอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดขึ้นแต้มมากกว่าสี่เขาจะชนะ ขึ้นแต้มมากกว่าสี่คืออะไรครับ ห้ากับหก ก็จะเป็นสองในหกครับ คูณกันก็ตัดหนึ่งกับสาม ตัดหนึ่งในสอง ตัดหนึ่งในสาม พอคูณกันแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสิบแปดครับ แล้วก็เอาทั้งสามเหตุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้เนี่ยมาบวกกัน ก็คือเหตุการณ์ possibility ที่เขาจะชนะนั่นเองครับ ก็จะเป็นสี่ในหกบวกหนึ่งในหกบวกหนึ่งในสิบแปดครับ ทำเศษส่วนให้เท่ากันก็จะเป็นสิบสองในสิบแปดบวกสามในสิบแปดบวกหนึ่งในสิบแปดนะครับ จะเท่ากับสิบหกในสิบแปดหรือก็คือแปดส่วนเก้าครับ ข้อนี้ตอบว่าแปดส่วนเก้าครับ เด็กชายพลมีความน่าจะเป็นที่จะชนะการแข่งขันนี้คือแปดส่วนเก้าครับ อ่ะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผม Nuea_Thanapat ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ